ครับสวัสดีครับน้องๆ พี่องค์ CES นะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำระบบการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยนกลุ่มเรียน ซึ่งระบบนี้นะครับจะมีความยากง่ายอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับ
ครับเริ่มต้นการใช้งานระบบลงทะเบียนเพิ่มลดเปลี่ยนกลุ่มนะครับ น้องก็จะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษาเหมือนเคยนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบป้อนรหัสประจำตัวและรหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีเมนูลงทะเบียนเพิ่มลดรายวิชาปรากฏขึ้นมาตามกิจกรรม ที่เซตไว้ในปฏิทินการศึกษานะครับ เมนูนี้ก็จะขึ้นมา ตามวันเวลาที่เราเซตไว้ คลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนเพิ่มลดรายวิชานะครับ เมนูเพิ่มลดรายวิชาเนี่ยจะแตกต่างจากการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็คือมันจะมี รายการเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ คือน้องสามารถจะเลือกรายการเพิ่มวิชาลดวิชา หรือว่าจะเปลี่ยนกลุ่มวิชาได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าวันนี้นะครับเราจะทำการเพิ่มนะครับวิชาเจนเข้าไปอีกตัวหนึ่งเจน61-142นะครับเราก็เลือกเป็นเพิ่มแล้วนะครับ กลุ่ม 1 กดปุ่มบันทึก คราวนี้นะครับเราสามารถที่จะทำรายการเพิ่มถอนหรือว่าเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยทำไปได้พร้อมๆกันเลยในครั้งเดียวนะครับ สมมุติว่าพี่ต้องการจะเปลี่ยนกลุ่มด้วยนะครับ เปลี่ยนกลุ่มวิชาเจน 61-141ข้างล่างนี้นะฮะจะเป็นรายการที่น้องๆเคยลงทะเบียนเรียนไว้แล้วมันจะปรากฏโชว์ขึ้นมาด้วย ที่เราเคยลงไว้แล้วคือ Gen 61-141เนี่ยเราลงไว้เป็นกลุ่ม1นะครับ วันนี้เราจะ ทดลองเปลี่ยนกลุ่ม Gen 61-141นะครับ เปลี่ยนเป็นกลุ่ม2นะครับ ระบุกลุ่มที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ รายวิชา 2 รายวิชานะครับ ในรายการนี้นะครับ ก็จะปรากฏมาเป็น 2 รายการและมีรายการที่เพิ่มวิชาด้วย แล้วก็เปลี่ยนกลุ่มด้วย คราวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการลดรายวิชาด้วย เราก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าอันนี้พี่จะต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่า การลดรายวิชาตั้งแต่ภาคการศึกษาที่ 1 2563 นี้นะครับ ทางศูนย์บริการการศึกษาเนี่ยเราได้เพิ่มความปลอดภัยในการถอนรายวิชาของน้องนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีเหตุที่ว่ามีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีกับเรานะครับ แฮ็กเข้าไปในระบบของเราเพื่อไปทำการถอนรายวิชาออกไปอย่างนี้นะครับ เราเลยเพิ่มความปลอดภัยให้น้องนะ โดยการที่ว่าถ้าในรายการที่น้องทำรายการเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยมีรายการลดรายวิชาด้วยเนี่ยระบบจะถามหารหัส OTP ซึ่งส่งไปที่โทรศัพท์มือถือของน้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไป ทำการลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ของตนเองนะครับ เพื่อรับรหัส OTP ในการถอนรายวิชาก่อนนะครับ อันนี้พี่ขอแบ็กกลับไป พอ back กลับมาหน้าแรกนะครับ ในระบบของน้องเนี่ยข่าวประกาศข้อที่ 2 นี้นะครับ ก็จะมีให้เราเนี่ยขอความร่วมมือให้นักศึกษาป้อนข้อมูลนะครับ เบอร์โทรศัพท์เพื่อรองรับระบบ OTP ในการถอนวิชาเนี่ยครับน้องก็สามารถจะเข้ามาแก้ไขแล้วก็อัปเดตเบอร์โทรศัพท์นะครับ ในการถอนรายวิชาได้นะครับ ก็คลิกกลับไปนะครับ รายการที่เพิ่มถอนที่ว่าเรา list รายการเลือกไว้เนี่ยก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน ถ้าเราไม่ได้ไปลบออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้รหัส OTP นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับอันนี้พี่แค่เพิ่มกับเปลี่ยนกลุ่มเราคลิกยืนยันเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาที่หน้ายืนยันอีกครั้งหนึ่งทันทีนะครับ แต่ถ้าพี่ถอยกลับไป และเรามีรายการลดรายวิชานะครับเกิดขึ้น สมมุติว่าพี่ต้องการจะลดวิชา Gen 61-151 นะครับปุ่ม1กดปุ่มบันทึกตอนนี้เรามี list รายการที่เตรียมที่จะทำการลงทะเบียนนะครับ คือมีการเพิ่ม มีการเปลี่ยนกลุ่ม และมีการลดด้วย ลดรายวิชาพอกดปุ่มยืนยันนะครับ พอยืนยันปั๊บจะเห็นว่ามันจะวิ่งเข้าไปหาถามหาไอตัวรหัส OTP ของเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ก็ยืนยันนะครับ ยืนยันว่าเรามีการพบเบอร์นะครับ แล้วก็กดปุ่มรับรหัส OTP รหัส OTP ก็จะส่ง SMS นะครับไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของน้องนะครับ น้องได้รับ รหัสแล้วก็เอามากรอกนะครับ อันนี้พี่ทดสอบนะครับ ก็เลยตอนนี้ test ไว้เป็น 1 2 3 4 5 6 แต่ของน้องจะเป็นตัวเลขที่สุ่มแต่ละครั้งนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเรากรอก หมายเลขถูกต้องนะครับ ก็ให้กดปุ่มยืนยัน ถ้าเรายืนยันถูกต้องนะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมาเลยนะครับ ว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มตกลง ในตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะ redirect กลับมาที่หน้า เพื่อให้ยืนยันการทำรายการอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีให้น้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าวิชาที่เราจะทำรายการ 3 รายวิชานี้มีการเพิ่ม มีการเปลี่ยนกลุ่ม แล้วก็มีลดรายวิชาด้วยเนี่ย น้องมั่นใจไหมว่าจะทำรายการ 3 รายการนี้นะครับ ถ้ามั่นใจแล้วก็ให้คลิกยืนยันการลงทะเบียนนะครับ คลิกลง มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับว่า congratulation ระบบทำการสำเร็จนะครับ เราสามารถคลิกเพื่อไปดูผลรายการที่เราทำไว้ได้นะครับ จะเห็นว่าวิชา Gen 61-151 โดนลดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มวิชา Gen 61-142 เข้ามาแทน ส่วน Gen 61-141 ก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นกลุ่ม 2 เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีขั้นตอนเพียงแค่นี้เองนะครับ ในการทำรายการลงทะเบียนเพิ่มลด หรือว่าเปลี่ยนกลุ่มรายวิชานะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ
ครับผม ขั้นตอนการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยนกลุ่ม ก็มีขั้นตอนเป็นไปตามนี้นะครับ พี่ก็หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะใช้งานระบบนี้กันอย่างไม่ติดขัดอะไร แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ